เอาสุขสบายดีเนาะอันนี้ก็แม่นอ้ายฮักเพิ่นเดินทางมาแต่นครหลวงเวียงจันทน์มายื้อยามถามข่าวฮอดเฮือนฮอดบ้านบ่าวเสียงแคนแดนเมืองพวนเนาะโอ้ก็ดีอกได้เจอหลายที่ว่าอ้ายได้มายืมมายามถามข่าวเนาะแล้วสิถามชื่อเนาะอันอ้ายนี่ชื่อเหรอ
ชื่อโก้
ชื่อโกนบ่แล้วถิ่นฐานบ้านเกิดนี่เมืองนอนอยู่บ้านเลยอยู่แข้งเลย
อืม อยู่บริคำไซ
อยู่อยู่บุรีคำไซแม่นบ่โอ้
แม่นละ อ่าอยู่เวียงแล้วก็อยู่ในกลุ่มคณะหมอแคนหมอลำนำกันนี่แหละมาฮอดมาถึงก็ได้มายามบ่าวเสียงแคนมาฮอดมาเห็นแล้วฮอดเฮือนฮอดซานแล้วล่ะโอ้ก็คัก อันคักสุดๆแล้วแม่นอากาศดีแหละเนาะอยู่เชียงขวาง
อ่า อากาศดีแม่นบ่ <laughs> อากาศดีเนาะแต่ว่าฝนมันตกหลายเด้ถึงของวันนี้เนาะ
ก็ผู้ดีอยู่ผู้ดีชุ่มเย็น
เออ แล้วเวียนี่แม่นมานวัฒนธรรมเนาะ
ไม่มานำเวียกโครงการ
เออเอาเพิ่นจิเป่าแคนให้ฟังเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นมาฮอดเฮือนบ่าวเสียงแคนแล้วบัดนี้
เอาลองเบิ่งลองแคนเชียงขวางเบิ่งว่ามันสิคักคือเขาเว้าได้บ่
อ่าลองเบิ่งเนาะ โอ้แม่นเนาะลองเบิ่ง
เทื่อทำอิฐเด้ในแคนเชียงขวางเนี่ยอันนี้มัน
ได้เป่าแคนเทื่อทำอิฐเนาะ
เอ่ออันนี้มันแคนสร้างบัววันเนาะ
เออแม่นแหละ
ลองเบิ่งเบิ่งว่ามันสิจวดดีส่ำใดเอาลองสุดสะแนนสุดสะแนนแบบ
เหรอ
แบบแบบลาวแบบคอยเป่าเนาะ
โอ้ม่วนหลายเนาะพี่น้องเอ้ยคักๆเนาะเพิ่นแม่นวัฒนธรรมแท้ๆนี่เนาะ อ่ายอกๆพี่น้องเอ้ยคักหลายเด้อ เป็นเลิกแคนเสียงขวางนี่เป่าคักบ่
คักคักคักเป่าคักเป่าม่อนเด้อ
แคนเสียงขวางนะ
ได้เรื่องอยู่
อันนี้แม่นแคนบอวันเนาะ
ชวดดี อืม
เพิ่นก็ก็จำหน่ายไปหลายๆเติบแล้วบอวันปรุงมันเนาะ แต่จะเป่ามันได้ใส่ลมค่อยบ่ใส่ลมแหงได้
แม่น
ใส่ลมแหงแล้วมัน
บ่ใส่ลมแห้งนี่
แม่นใส่ลมค่อยๆเป่าแบบว่าบ่เรือแหงนะ เออคักหลายเนาะ
คักคักคัก
อันนี้เป็นเพิ่นมาลองเบิ่งแคนเพิ่นมาทางวัฒนธรรมเนาะเดินทางมาแต่นครหลวงเวียงจันทน์พี่น้อง มาฮอดเฮือนบ่าวเสียงแคนแดนเมืองพวนละมื้อนี้ แล้วเพิ่นก็ลองเบิ่งแคนเนาะ
คันเป่าแบบค่อยเป่าแล้วบ่โดนละปืดหมดลิ้น
<laughs> ปืนว่า <laughs> แม่นปืนอะไรแหงเนาะ
ลิ้นเบาเด้
เพิ่นโอ้ยค่อยเป่าได้บ่ให้ใส่แหงได้
ค่อยเป่า
เอ้ย
ค่อยแล้วมันลมหลาย
<laughs>
ก็มันจังเป่าในนี้แหละมันเคยเป่าแคนฟืด
แม่นนะ
เป่าแคนกินหนัก
อันนี้แคนลมเด้อันนี้
เออนี่แคนลมนะ
แม่น
มันเป่าแบบคอนี่จำนวนสองสามเทื่อนี่คันกินเหล้าเมาเป่าแล้วมันแคนลิ้นแคนฟืดหมดแหละ
อืม แล้วจิลองเบิ่งเนาะสบายดีเนาะนี่ก็แม่นบ่คบเพิ่นตัวจริงเสียงจริงเนาะไอ้โก้เนาะชื่อมันบ่
แม่นแม่น
เพิ่นเป่าแคนเก่งได้อพี่น้องเอ้ยแล้วมาฮอดเฮือนบ่าวเสียงแคนแดนเมืองพวนเนาะ
เกือบเก่งเกือบเก่ง
แล้วก็บ่เคยว่าจะคิดว่าจะได้พบเพิ่นมื้อนี้ก็เพิ่นมาฮอดเฮือนบ่าวเสียงแคนแดนเมืองพวนก็แม่นดีอกดีเจอหลายเนาะไอ้เนาะที่เอามายืมมายามถามข่าวเสียสละเวลาเนาะมาฮอดเฮือน ทางผู้ใหญ่แห่งเปเลยติลูกบ้านมาลูกทางพลสวัสดิ์มา
พอดีวิทย์ฝนบัดกลับเมื่อนี่นั่นแหละฝนตกใส่ในนี้เบิ่งคือสิตะแลดตะแลดตะแลดอ่ะ
เออ อืม
อ่ะบัดนี้สิ
แล้วเป็นเพิ่นเดียวเลยได้เป่าแคน
คักคักอยู่
คักบ่
แคนอันนี้
อืม
แคนอยู่ใส่ลมเบาใส่ลมเบาเป่าลมลมบ่เมื่อย
มันเป่าลม แม่นบ่
คิดว่า
กินสลีตันปะ
เป่าแคนเป่าแคนดวงไม้นะมันต้องได้ได้เรียนใส่ลมใหม่
เออเห็นค่อยมันเรือแหง
เฮ็ดมันค่อยแล้วบ่เหลือแฮงนั่นแหละ
แม่นมันมันอีกหลวมเด้
อ้ายเราเคยเป่าแต่นะ
แคนฟืดทันบ่
แคนฟืดฮะมันได้ใส่ลมแห้งแล้วลืมแคนฟืดบัดเวลามาเป่าแคนตัวนี้แล้วมันใส่แห้งแล้วมันเสียงมันอยากซัวๆๆไปนำกันเนาะ
แม่นค่อยเป่าธรรมดา <laughs> บ่ได้ใส่ลมแหงเงินมา
อืม อืม เอาบัดนี้ให้อะนะ บ่าวเสียงแคนเพิ่นน่ะลองเป่าแคนเพิ่นเองบัดนี้เอกลักษณ์เสียงขวางก็เอาเสียงขวางก่อนอ่า
เอกลักษณ์เสียงของเนาะเออเอกลักษณ์เสียงของเนาะ เดี๋ยวเด้อ
อ่าทาง
เริ่มเรียงเสียงมันหนึ่งก่อน
อ่าเอา
เอาเอาลายเยอะก่อนเนาะ
ทางใหญ่เออทางใหญ่
อ่างสลีนะ
อืม แม่แม่เพิ่นก็เอาสลีมาสู้กิน อันนี้เอิ้นสลีต้มปืนบ่เอิ้นสลีอะไร
สลีต้มปูนแหละ สลีตลาดกี
อืม ครับ โอ้เสียดายเด้ลำบ่เป็นเนาะ เสียดายครับเบ่เป็นเนาะ
ลองดู
โอ้นออ้ายนี่มาถึงบ้านทานถิ่นเสียงขวางมายามนวลเงินสร้างบ่แคนเงินเทื่อนี้บ่เคยมาก็ได้มาดอกเทื่อหนึ่งนี่ โอ้ยอยากขับอยากลำเป็นเด้บ่สร้างลำโอ้นอสายนี่นะขอเหียนลำนำแด่บ่สร้างลำกะบืนลำถึกบ่ถึกขออภัยนำคนฟังเด้อทานเอ่ยเห็นในนี้น่ะเนาะแม่เนาะ
เออ
โอ้ยพอหอมปากหอมคอเด้อได้ยินแต่เพิ่นลำตัวเองมาลำก็ลำบ่เป็น
หลายอยู่สดน้อย
อืม ลายน้อยบ่ทางน้อยบ่เป็นผู้หญิงลำเนาะ
อ้ายก็เป็นที่
อื ม
เชียงขวาง
โอ้บ่สร้าง
ฮะ
บ่สร้างเสียงขวางนี่นะ
<laughs> สงขลาเอ้ยคือเนี่ยโอ้คักแท้เลย
ซ้ำนี้ว่ะ
ฮะ
ซ้ำนี้ก็ได้ว่ะลำใช้ได้บ่ซ้ำ
ลองลองเป่าไหม
เป่าค่อยๆบ่
เออเป่าวงเติมไหมขับขับเชียงขวางนะ
ซ้ำนี่อ่ะ
มันอันนี้มันมันเป็นมัน
มีมีอันเดียวได้เอาลูกเรือซื้อได้
มันบ่แม่นได้ไอ้ปอนน่ะมันเป็นแบบ
ไอ้ป้อนนั่นเด้อ
ล้ำอีกอย่างนี้นะ
อืม
อันนี้ได้ขึ้นอีกนั้นเนาะแต่บ่แม่นอันนั้น
เออแม่นเลยเด้อ
ขับเสียงขวางนี่มันต้องเป็นอันนี้นี่
เออ
มึงเด้อ
จึงตัวเลย
ว่าจึงตัวนี้เนาะ
เออจึงลูกนี่
เออลงนี่ไว้จึงลงนี่ไว้เนาะ
อืม
ขับเสียงขวางแท้ๆได้เอกลักษณ์นะแม่น นี่มันเป็นนั้น อันนั้นมันเป็นมันเป็นขับกับล้ำเขาจะว่านะ
อืม อันนี้แล้วมันคับแท้ๆแล้วนี่เนี่ย
เออขับแท้ๆอันนี้นะ อัน มันจะเป็นนั้นเขาเรียกว่าขับลำแท้
ตัวนี้ละจึงเลยบ่
บ่จึงได้ก่อนยับมันยับไปอยู่เลยนิ่งมันนิ่งไปธรรมดานี่แหละ
ตัวนี้นะ นี่
เออ
อันจะจึงจึงอันสองอันนะที่สุดก็ได้
เออตอนนั้นอัดก็ได้บ่อัดก็ได้บ่ติดก็ได้มัก เนี่ยคือได้อัน
นี่เนาะ
เออ
เนี่ย
เอ๊ะก็ได้เรื่องโลหะนั่นนั่นแหละโอ้ขับเป็นไปขนาดเลย
แล้วโลกแคนก็เป็นเอง
เพิ่นว่าเป่าแคนขับเสียขวางเลย
ตอนตั้งอะไรอะไรมันอันนี้จึงแล้วน่ะ
เออ เออ
นี่ถูกคนนี้กลุ่มอ่ะ
มิด
ฮะ
มิด
นี่อ่ะเออแปดโปรที่
แต่ต่อ เออ
ตัวนี้บ่ได้เนาะ
เนี่ยคือแล้วประมาณอัดไว้เลยแล้วปูเยิน เออนั่นแหละ
โปซ้ายอัดมันบ่หรือว่าขวาทางขวาพ้อง
ปปสวกปขวกอัด เออวัดไว้ตัวนี้กันบ่มันทำบ่เคยนะ เออ เตเตดันเต้นกัน